โอ้สวัสดีครับสวัสดีชาวแฟนเพจ Facebook แล้วก็ชาว YouTube ด้วยนะครับผม แล้วก็สวัสดีไปทางแฟนเพจทีเด็ดเมืองไทยด้วยครับวันนี้เราก็เดินทางมาถึงโคราชครับอยู่จังหวัด โคราชนะครับผมตำบล อะไรไม่รู้อำเภอสูงเนินครับ วันนี้พาทุกคนครับเดินทางมาชมครับรถ อะไรเนี่ยแบบเนี้ย เขาเรียกว่าอ่าเป็นเครื่อง ปรับหน้าดินครับท่านท่านผู้ชมเป็นเครื่องปรับหน้าดินแบบใช้ระบบ จี พี เอส ครับหรือว่า สั่งงานโดยจากสัญญาณดาวเทียมครับ เป็นกับ เป็นการปรับให้พื้นที่เรียบ ดูระบบการทำงานครับใช้คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับเป็นการลากครับผม โอ้โหฟรีแล้ว ปรับพื้นที่ครับ มาดูเครื่องระบบทำงานนี่สุดยอดเลย นี่เขาก็จะมีสัญญาณของเขานะครับจับแล้วก็มีเสาตั้งอยู่ตรงนู้นครับ เสาดาวเทียมครับ ตั้งไว้มุมไหนมุมหนึ่งนะครับการปรับพื้นที่นา แล้วทุกอย่างระบบนี่ก็จะทำการ ทำงานเองเลยครับ ตรงไหนสูงตรงไหนต่ำเราอยากได้แบบไหนเราสั่งการได้เลยครับกับ กล่องควบคุม สุดยอดเลยครับ นวัตกรรมใหม่ครับการใช้ไฮดรอลิก นี่ โอ้มาหาพี่อ้นครับวันนี้ สุดยอดเลยพี่อ้นเลยครับ โอ้ อันนี้ทำอะไรครับพี่เนี่ย
อันนี้ กำลังปรับหน้าดินอยู่นะครับ
กำลังปรับหน้าดิน
อ่า บนพื้นที่นาอยู่นะครับผม
อ๋อ
คือตอนนี้ตอนแรกนะครับ ก่อนปรับเนี่ยมันจะมีค่าความต่างสูงต่ำกันอยู่ประมาณ ยี่สิบกว่าเซนนะครับ
อ๋อยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้คือจะปรับให้มันเรียบเท่ากันทั้งแปลงนะฮะ
อ๋อ แล้วเครื่องตัวนี้ เครื่องตัวนี้มีอะไรมั่งครับพี่ตัวนี้
อ่า เครื่องตัวนี้นะครับ จะเป็น เครื่องปรับหน้าดินที่ใช้ต่อพ่วงกับรถไถนะครับผม ซึ่งตัวนี้หน้ารุ่น ที แอล สองพันหนึ่ง นะครับ หน้ากว้าง
ที แอล
สองเมตรสิบนะฮะ เอาไว้ใช้กับรถรถเล็กๆนะครับ ในงานนานะฮะ
อ๋ออันนี้อันนี้กว้างเท่าไหร่นะ
ชาวนาบ้านเราก็จะมี อะไรนะครับ
อันนี้กว้างเท่าไหร่ครับ
หน้ากว้าง สองเมตรสิบ ครับ
สองเมตรสิบ
ใช่ครับ ก็จะเหมาะกับรถ อ่า สี่สิบเจ็ด ห้าสิบ ซึ่งตัวนี้ สี่สิบ แรงก็ใช้ได้
อ๋อสี่สิบแรงก็ใช้ได้
อ่า สี่สิบแรงแล้วก็ใช้ได้ ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งแต่ แต่ สี่สิบ อาจจะหนักรถนิดนึง เพราะว่าไอ้ของเราจริงๆมี
อ๋อจะหนักรถ
หนึ่งร้อยสามสิบ อีกตัว แต่ว่า หนึ่งร้อยสามสิบ เอาไปออก อ่า ไปรับจ้างอยู่ ก็เลยเอาตัวนี้มาทำครับ
อ๋อ เอาตัวนี้มาทำ
ซึ่ง อ่า ตัวปรับหน้าดินเนี่ย ของเราเนี่ยนะครับ จะใช้เนี่ยครับ
อู้
ตัวปั๊ม
ปั้น พี ที โอ เลยเหรอครับ
อ่า ปั่น พี ที โอ นี่นี่มีน้ำมันอยู่ในนี้ครับ อันนี้มีน้ำมันอยู่ในตัว
อ๋อ น้ำมันก็ไฮดรอลิกก็อยู่ในนี้หมดเลย
อ่าอยู่นี้ แต่ว่าตัวนี้ตัวนี้เป็นรุ่นเก่า แต่รุ่นรุ่นใหม่มันจะมีระบบ
อ๋อ
GPS ซึ่งตัวนี้เป็นรุ่นที่เราเอาไว้ใช้เอง อ่า ก็เลยดูมอมๆเย็นๆหน่อย
อ๋อ
แต่เดี๋ยว อ่า เราจะมีส่งมอบนะครับ อย่างที่เห็นมีงานวันนี้ฟาร์มชุมชนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีส่งมอบตัวใหม่ให้
พรุ่งนี้
อ่า ใช่ครับผมวันนี้ก็เลยมาปรับให้ดูให้อ่าสักเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวพรุ่งนี้หน้างานก็จะมีปรับเรียบอ่า
อ่าพรุ่งนี้ครับ อ่า ปรับเรียบ
ว่ามันเรียบจริงเรียบเป็นยังไง
เดี๋ยวเราก็จะมาติดตามกันดูเรื่อยๆครับ
ครับผม
แต่อันนี้ก็ใช้ระบบแบบ
ระบบเลเซอร์ครับ อันนี้อันนี้ตัวรับสัญญาณนู่นตัวส่งสัญญาณอยู่นู่นครับ
เลเซอร์ แล้ว พี่เดี๋ยวผมสงสัยว่าถ้าเป็นใช้ระบบเลเซอร์อะ
อ่าฮะ
มันต้องส่งพื้นที่แปลงไปให้เขาทำไหมหรือว่าสามารถทำกับตัวเราได้เลย
ตัวเราได้เลยครับ อันนี้คือผมมาตั้งคนเดียวเลย
อ๋อมาตั้งคนเดียวเลย
ผมก็ อ่า ผมก็ยกตัวส่งสัญญาณมานะครับ มาตั้งปุ๊บ แล้วก็เอาตัวรถมานะครับผม
แล้วถ้าส่งสัญญาณสัญญาณตัวนั้นมันจะมาหาส่งสัญญาณมาหาตัวไหนตัวนี้เหรอ
นี่ครับตัวรับอ่า
อ๋อมาหาตัวนี้
ตัวนี้ก็จะแปลงสัญญาณแสงเลเซอร์ที่มันได้รับเนี่ย มาเป็นสัญญาณไฟฟ้าเข้าตัวควบคุมอ่า
อ่า อ๋อควบคุม
ตัวควบคุมก็จะมาสั่งวาล์วตัวนี้อีกทีครับ
แล้ว อ๋อ สั่งวาล์วตัวนี้
อ่าวาล์วครับ วาล์วก็จะมาสั่งให้กระบอกไฮดรอลิกเนี่ย
อ๋อ
รักษาระดับไว้ที่เราตั้งค่าไว้อ่า
อ๋ออ๋อ
ครับผม
แล้วตอนนี้เราก็จะปรับได้ยังไงพี่กับกล่องตัวนี้ ปรับพื้นที่
จะปรับ
แล้วเราเราจะรู้ได้ไงว่าพื้นที่ตรงไหนต่ำตรงไหนสูง
อ๋อตรงไหนสูงตรงไหนต่ำนะครับเดี๋ยวมีอุปกรณ์นะครับ
ใช่ครับ แบบว่าเรามาถึงปุ๊บเรามาตั้งเสาอะไรเงี้ยพี่ว่าพื้นเราอยากให้ตรงนั้นต่ำตรงนั้นสูงอ่ะเราจะจะดูตรงไหนจะปรับตรงไหน
อ่า โอเคเราก็เราก็จะมีอุปกรณ์นะครับ
เดี๋ยวเราพามาชมครับ ให้หาข้องใจ แต่บางเจ้าที่ผมเคยถามมาเขาบอกว่าต้องส่งส่งพื้นที่แปลงไปให้เขาอะไรประมาณนั้น
อ๋อ อันนั้นเป็นกลุ่ม อาจจะเป็นรับจ้างปรับ
ครับ ครับ
แต่คราวนี้ด้วยทำด้วยตัวเองนี่คือ อ่า เดี๋ยวตามมาดูตัวนี้ว่า เรารู้ได้ยังไงใช่ไหมครับว่า ตรงไหนสูงตรงไหนต่ำนะครับผม
ครับผม
อันนี้เรียกว่าไม้ staff นะครับ
ครับ
อันนี้เป็นตัว laser detector หรือตัวรับสัญญาณเลเซอร์ตัวเล็กนะครับ
อ๋อ
อันนี้เราจะมาติดที่ตรงนี้นะครับ อ่า อย่างเช่น เราตั้งไว้ตรงนี้นะครับ
ครับ
เราก็ดึงขึ้นเลย เดี๋ยวมันจะมีสัญญาณบอก
ดึงขึ้นแล้ว
อ่า
อ๋อ ตอนนี้สัญญาณเตือนแล้ว
อันนี้คือยังไม่ได้ระดับ อ่า ใช่ครับ
ถ้าถึงระดับของเขานี่เขาก็จะส่งสัญญาณเตือนมาหากล่องกล่องตัวนี้ใช่ไหมครับ
นี่ นี่คือได้ระดับแล้วจะเป็นเสียงตีดยาวแบบนี้
อ่า
อ่า ตรงนี้ สองห้าสองประมาณจุดห้าจุดหกนะครับ
อืม ครับ
อ่า เราวัดเลขอย่างนี้ แล้วไปดูตรงที่ถัดไป อ่า ตรงนี้นะครับที่ ที่ยังไม่ไม่โดนดินเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่าตรงเนี้ย
อ่าตรงนี้ยังไม่โดนดินนะ
ระ อ่า ที่ว่าไม่มีใบมีดมาดันเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งระดับมันต่ำกว่านะครับ
ครับ ครับ
เราดูรู้ว่ามันต่ำกว่าแค่ไหนนะครับ อ่า นี่นะครับ เมื่อกี้ตัวเมื่อกี้สองห้าสองจุดห้าใช่ไหมครับ จุดหก
อ๋อถ้าตีดยาวนี่คือว่าได้ระดับของเขาแล้ว
ใช่ อ่าอันนี้คือสองห้าแปดเห็นไหมครับ
ครับ
เราเดินมาไม่กี่ก้าวเนี่ยต่างกันหกเซน
อ่าแล้วตอนนี้แล้วนี้เราก็วนรถเอา
อ่า ใช่วนรถเอาครับ
แล้วก็
แล้วคราวนี้ก็คือเราจะวัดให้ทุกจนทั่วแปลง
อ่าจนให้ครบสี่มุม
อ่า
หรือว่าให้ครบทั่ว
วัด วัดเป็นแถวเลยครับ ประมาณทุกทุกยี่สิบเมตร
อ๋อทุกๆยี่สิบเมตร
อ่าทุกยี่สิบหรือสามสิบอันนี้ อันนี้พื้นที่จะน้อยหน่อยก็อาจจะเดินถี่หน่อยทุกยี่สิบเมตรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็แล้วก็เอามาก็จะรู้ว่าตรงไหนสูงต่ำกันมากแค่ไหน ซึ่งสำรวจครั้งแรกเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีแผนภาพให้ดูว่า
อ่า
อ่า จุดสูงสุดคือบริเวณนี้ครับกับจุดที่ต่ำสุดตรงนั้นน่ะ
ครับ
ต่างกันประมาณยี่สิบเซน
ครับ
ครับ
เดี๋ยวค่อยดูพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมาสาธิตอีกรอบนึง
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามา คือคือตอนนี้อ่าที่เรากำลังทำเนี่ย
แค่คร่าว
เรากำลังจะเปลี่ยนจากสูงต่ำต่างกันยี่สิบเซนเนี่ยให้ทั้งแปลงเนี่ย
ๆครับ ให้เสมอ
ต่างกันไม่เกินสองเซน
อ๋อ
ครับผมซึ่งมันง่ายต่อการให้น้ำ
เอาการให้น้ำ
ซึ่งตัวนี้เป็นอ่า เราการันตีเลยว่า เดินวัดทุกจุดได้เลยครับ ต่างกันไม่เกินสองเซน
ครับอันนี้ก็เหมือนว่าเราปรับคร่าวๆไว้ก่อน
ครับผม อ่า อันนี้เราปรับคร่าวๆไว้ก่อนครับ
อืมแต่มันจะมีงานพรุ่งนี้
ซึ่งต้องเก็บเก็บไปเรื่อยๆอ่า ซึ่งค่อยค่อยเก็บไปเรื่อยซึ่งตรงนี้มันเป็นงานละเอียดครับ
ครับ
ซึ่งมันก็จะช้ากว่าการใช้ อ่าใบดันหน้า
อ่า
ดันครับผม แต่ว่ามันจะเป็นงานละเอียดมันรับประกันนะครับสองเซนติเมตร
มันก็มันก็โอเคกว่าผ่านหน้า
อ่าครับ แต่มันใช้ใช้เวลาครับผม
การเก็บงานเก็บอะไรก็ต้องใช้เวลาแป๊บนึง
อ่า ใช้เวลาแป๊บนึงสำหรับที่ที่ยังไม่ได้ปรับเลยเนี่ย
ก็ถือว่า
ไม่เคยปรับมาก่อนเลยอะไรเงี้ยครับมันก็จะนานครับผม
ครับ ครับมันจะนานหน่อย
อ่าฮะ แต่ถ้าเราปรับแล้วเดี๋ยวปีต่อไปเนี่ยก็แค่วิ่งลูบๆเฉยๆละต่อปีต่อต่อไป
อืม
อันนี้ก็
มันจะแค่ปีแรกที่เราจะมาปรับให้มันเสมอ มันจะเสียเวลาหน่อย
อ่าใช่ครับ ใช่จะเสียเวลาหน่อย
ถ้าถ้าปีแรกผ่านไปได้ถ้าปีที่สองเรามาอีกเราก็แค่เอาตัวนี้มาลูบหน้าให้เสมอแค่นั้นเอง
อ่าซึ่งซึ่งซึ่งตัวเนี้ย มันก็รับประกันเลยอยู่สามถึงห้าปี มันจะไม่กลับไปต่างกันสิบเซนยี่สิบเซนละ
ครับ
มันก็จะค่อยๆไปแล้วพอต่อปีต่อไปแล้วก็ ลูบนิดเดียว
รูป
อ่าใช่ครับ
นิดเดียว มันจะไม่เหมือนว่าขั้นตอนแรก
อ่าใช่ครับ ซึ่งตัวนี้เป็นการอ่าก่อนหน้านี้จะเป็นการปรับด้วยด้วยสายตาเนาะ
ครับ
มันก็จะมีที่แบบจากต่ำเป็นอ่าเอียงต่ำเป็นสูงสูงเป็นต่ำอ่าใช่ครับ
เอียง อ่าเอียงไม่เสมอ พูดถึงว่าอยากอยากให้เสมอฝั่งนี้สูงฝั่งนู้นต่ำบางที
ครับ
ฝั่งนี้ต่ำฝั่งนู้นสูงมันก็จะไม่เสมอกัน
คือตอนแรกเนี่ยดูดูด้วยตาเนี่ย ก็ก็กะกันคร่าวๆนะฮะว่าดูด้วยตาเนี่ยกะคิดว่าต่างกันมากน้อยแค่ไหน
ครับ ครับ ครับ
อ่ากระถามหลายๆคนก็บอกนิดเดียวไม่เกินคืบอะไรอย่างเงี้ยครับพอวัดกันจริงโอ้โหยี่สิบเซนเนี่ยครึ่งแข้งนะฮะเกือบว่าเข่า
ครับ อืม ยี่สิบ ยี่สิบเซนนี่ไม่ใช่น้อยนะ <laughs> ครับ
อ่าใช่ครับยี่สิบกว่าเซนเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยๆครับ
ยี่สิบเซนไม่ใช่น้อยนะครับ
อ่า
อันนี้พี่อ้นก็กำลังจะเตรียมพื้นที่
ครับผม
ไว้ที่พรุ่งนี้ก็ให้มันต่างระดับก็ประมาณนักสองสามเซน
อ่า ใช่ครับ
อันนี้ก็เขาจะส่งมอบพรุ่งนี้
อ่าครับผมเดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็จะมีตัว
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้
ขอรถที่จะอ่าเครื่องปรับที่จะส่งมอบนะครับใช้กับ
ครับ
อ่ารถไถของศูนย์ข้าวของฟาร์มชุมชนที่นี่ครับ
อ๋อครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการติดตั้งยังไงยังไงเดี๋ยวคอยดู
อ่าเดี๋ยวจะทำให้ดูว่า มันใช้ได้กับรถทุกยี่ห้อ
ครับ
ครับผมทุกรุ่นที่เราทำขนาดมา
พี่แล้ว แล้วแล้วพูดถึงว่าถ้าปั่น พี ที โอ เนี่ย
อือฮึ
ต้องใช้รอบประมาณเท่าไหร่พี่
อ่าเราใช้รอบมาตรฐานของรถไถทั่วไปครับรอบมาตรฐานของรถไถทั่วไปอยู่ที่
มันมัน ของของของ
ห้าร้อยสี่สิบ
อ๋อห้าร้อยสี่สิบเพราะรถไถมันจะมี
ใช่ครับผม
พี ที โอ สองรอบเนาะ
อ่าใช่ครับ
รอบห้าร้อยกับเจ็ดร้อย
อ่าครับผม
อ่าครับผมผมก็เลยต้องถามว่า
เริ่มต้นที่ห้าร้อยสี่สิบ
ถ้าถ้าเจ็ดร้อยห้าสิบนี่มันได้ไหม
อ่าตัวนี้มันจะแรงไปครับเพราะว่าตัวเกียร์ทดเนี่ยเรา
อ๋อ
ทำให้มันมาเป็นรอบพอดีแล้ว
อืม
จากห้าร้อยสี่สิบเป็นพันหกร้อยรอบอะไรเงี้ยครับ
อ๋อครับ อืม ก็แล้ว
ซึ่งพอใช้ระบบไฮดรอลิกในตัวเนี่ยมันจะแก้ปัญหาเรื่องความร้อนนะเนี่ย จับได้
ผู้ไม่
อันนี้ผมทำงานมาตั้งแต่
อุ่นๆผมไม่ค่อยร้อนเลย
แปดโมงเก้าโมงอ่าไม่มันไม่ร้อนครับนี่สองชั่วโมงกว่าไม่มีร้อนเลยแต่ถ้า
ไม่ร้อนเลย เออ
เราต่อจากรถไถครับต่อให้มันเป็นรถรุ่นใหม่หรืออะไรแค่ไหนมันก็มีความร้อน
อ๋อครับ
ความร้อนมันสูงกว่านี้แล้วด้วยความที่เป็นวาล์วไฟฟ้ามันทำงานแทบจะตลอดเวลาเพราะมันอัตโนมัติ
ครับผม
อ่าเราวิ่งเกินไปเซนนึงมันก็ขยับแล้วมันก็ขยับไปเรื่อยๆอ่า
อ่ามันจะ มันก็จะสั่งงานอยู่ตลอด
ครับผมมันวันหนึ่งมันทำงานหลายพันหลายหมื่นครั้งนะครับ
หลายหมื่น
อืมเพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องความร้อนของระบบไฮดรอลิกนี่สำคัญเราก็เลยออกแบบมา
แล้วก็
ให้อ่าใช้น้ำมันไฮดรอลิกในตัว
ก็สามารถปรับตัวนี้ได้ด้วย ให้ความหงายได้ใช่ไหมพี่
ใช่ฮะเพราะว่ารถรถแต่ละรุ่นเนี่ยต่อให้แรงม้าเท่ากันนะครับ ความสูงมันจะไม่เท่ากัน
อ๋อ
อ่าตัวนี้ก็เพื่อปรับได้เพราะว่าไปใส่กับรถลูกค้าให้มันได้ทุกรุ่น
พูดถึงว่าวิธีการปรับพี่ ถ้าปรับตัว พูดถึงว่าเอาไปใส่ พูดถึงว่า
อือฮึ
เอาไปใส่ตัวหกสิบแรงหรือว่าห้าสิบแรงเนี่ย
อ่าฮะครับ
วิธีการปรับต้องปรับยังไงพี่ ให้มันเสมอแบบไหน
อ่าเอาไปใส่นะครับก็คือ เวลาเอาไปใส่กับรถหลายๆแรงเนี่ยคือเอาตัวใส่ พี ที โอ เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อันดับแรกเลยคือตัวรับสัญญาณเนี่ยจะต้องสูงกว่าหลังคารถ
อ๋อ ต้องสูงกว่าเหรอ
เพราะมันจะได้รับรับแสงได้ทุกมุม
อ่า
สมมติเราอยู่ต่ำกว่าใช่ไหมครับเราเราวิ่งไปหันหลังหันหลังให้ตัวส่งเนี่ยมันรับได้แต่ถ้าเรา
ครับ
หันหน้ารถมาเนี่ยตัวส่งอยู่ด้านหลังเนี่ย มันจะรับสัญญาณแสงไม่ได้แล้วมันทำงานไม่ได้
อ๋อ มันต้องให้สูงกว่าหลังคาหน่อย
อ่าใช่ครับส่วนเรื่องความสูงเนี่ยมันก็ปรับหาตรงนี้เอา
อ๋อ อ๋อครับ
แล้วก็มาปรับแขนเพื่อที่จะองศาไม่ให้มันคว่ำหรือหงายเกินไปครับ
อ๋อ แล้วแล้วแล้วแต่เราจะปรับเลย
อ่าใช่ครับผมแต่แนะนำก็คือให้ให้มันไม่คว่ำหรือหงายเกินไปนะครับ
ก็ถ้าถ้าเล็งง่ายๆก็ให้พื้นนี้เสมอ
อ่าให้พื้นเสมอครับ
อ๋อครับ
ตอนแรกอาจจะยังไม่เสมอแต่ ขับไปสักพักจะรู้เพราะว่าไอ้ตรงขอบเนี่ยมันจะกินดินไม่เท่ากันมันจะมีรอยเปื้อนไม่เท่ากันอันนี้เราตั้ง
ครับ ครับผม
อ่าการตั้งคว่ำหรือหงายเกินไปเนี่ยมันก็มีผล
ครับ
นะครับ
ครับ
มีผลต่อการปรับเรียบ
อื
เพราะมันอาจจะ
ม
อ่าสูงกว่าระดับถ้ามันคว่ำเกินไปนะครับตัวใบมีดด้านหลังจะยก
ครับ
อ่ามันก็จะไม่ได้ระดับที่เราตั้งไว้หรือมันเราหงายเกินไปด้านหลังก็กดต่ำลงไปมันก็จะต่ำกว่าระดับที่เราตั้งไว้เลย
อ๋อ อ่ะขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวดูพี่อ้นการปรับเนาะ วนรถแล้วกันหรือว่าพี่จะพอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะปรับวันนี้จะปรับทั้งวันเลยครับให้เห็น
ปรับปรับปรับทั้งวันอ๋อเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ทุกคนดูเรื่อยๆ
พอจนปรับเสร็จแล้วครับ อ่าครับผม
อ่าโอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ครับผม